สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Tid-Gunpla นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาเปิดกล่องของใหม่กันนะครับสำหรับตัวนี้จะเป็น High Grade นะครับ จากใน Gundam The Origin นะครับผม RX-78-02 Gundam นะครับผม อี เอฟ เอส Prototype Mobile Suit นะฮะ คือตัวนี้ในซีรีส์ The Origin ที่เป็นภาพยนตร์แอนิเมชันเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันโผล่ออกมาแล้วหรือยังนะครับ เพราะว่าที่ผมดูเนี่ยมันเป็นภาคสาม แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ดูเลย สี่ ห้า หก ผมไม่แน่ใจว่ามันหยุดที่ หก หรือว่ามี เจ็ด หรือเปล่า อันนี้ไม่ทราบจริง ถ้าใครมีข้อมูลแจ้งให้ทราบด้วยแล้วกันนะครับผม ก็ตัวนี้เคยเป็น Master Grade ไปแล้วนะครับ Master Grade ผมก็เคยทำรีวิวไปให้ดูเรียบร้อยแล้วนะครับ และกล่องนี้จะเป็นลำดับที่ ยี่สิบหก นะครับ นี่ในซีรีส์ The Origin นะครับ ก็จะมาเป็น RX-78-02 ไม่ใช่ RX-78-สอง นะ อันนี้คือ ศูนย์สอง นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูข้างๆกล่องก่อนเลยนะ นี่ Early Type นะฮะ แล้วก็ Middle Type อ๋อ มี สอง Type เหรอ นะฮะ ก็เปลี่ยนได้นะครับ เปลี่ยนโหมดได้ สอง Type นะครับผม Middle Type กับ Early Type นะครับ อ่ะช่วงนี้อ่ะแน่นอนคนขับก็คือ Amuro Ray นะฮะ ก็น่าจะบอกในเรื่องบางส่วนนะครับ แล้วก็อันนี้ Gundam Rising นะฮะ มีให้ดูหรือเปล่า ก็ตามเว็บไซต์นี้นะฮะ YouTube ฟรีด้วยดูฟรี อ่ะ ใครสนใจเข้าไปดูก็ลองกด ส่วนผมนี้ยังไม่ได้กดเข้าไปดูนะ แล้วก็ยังไม่ได้กดดูด้วยว่าลิงก์ที่เขาให้มาเนี่ย มันเป็นยังไงนะ อ่ะ นี่ก็คือภาพที่ติดกับอาวุธนะฮะ แน่นอนของเขาก็จะมีพื้นฐานนะครับ ก็มีตัวบาซูก้า มีโล่นะฮะ แล้วก็มีปืนนะฮะ อ่ะ beam rifle นะฮะ ในโหมดของ Middle Type นะฮะ Hyper Bazooka นะฮะ แล้วก็ Shoulder Cannon นะครับ นี่ก็คือจะมี part อาวุธที่มันติดไหล่นะครับ อ่า ตามนี้ คือผมไม่แน่ใจว่าเราเลือกในการต่อได้เลย หรือว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนได้เมื่อตอนต่อเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ ก็ยังไม่ได้เปิดกล่องเอามาดูเท่าไหร่นะฮะ เพราะว่าได้มาสดๆร้อนๆนะครับ จุดขยับแน่นอนมันต้องดีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกข้อหนึ่งสำหรับของลายนี้นะฮะ ของ Origin เนี่ย ก็คือตัวสติกเกอร์ที่ให้มาเยอะเป็นพิเศษนะครับ อ่ะ เปิดกล่องเลย เปิดมาสีนี่คุ้นเคยนะครับ เหลืองขาวแดงน้ำเงินนะครับ กันดั้ม Part ชิ้นส่วน อ่ะเดี๋ยวขอนับถุงก่อน หนึ่งนะฮะ สอง สาม สี่ นะครับ มีสี่ถุงนะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ไอตัวรีวาย ตัวรีวายผมว่าน่าจะมีอยู่สองถุงนะ สองถุงสามแผงหรือสี่แผงนี่แหละ แต่อันนี้มีสี่ถุงนะฮะ จำนวนแผงก็น่ามากกว่าเดิม แล้วก็ราคากล่องนี้ลืมบอกไป จะอยู่ที่ราวๆเจ็ดร้อยถึงแปดร้อยบาทนะครับ ราวๆนี้นะฮะ อ่ะ นี่ก็คือแผ่นของคู่มือนะครับ ด้านบนนี่จะเป็น artwork เดียวกับทางหน้ากล่องเลยนะครับ ด้านล่างก็จะเป็นเนื้อเรื่อง เอ่อ เนื้อเรื่องของหุ่นนะฮะ แล้วก็สองโหมดนะครับ Early Type กับ Middle Type มันต่างกันอย่างไร ขอดูก่อนนะ โอเค ไหล่เนี่ยชัดเจน เราเห็นว่ามันต่างแล้วไหล่ ช่วงแขน ก็คือข้างหนึ่งนะครับ ตรงนี้มันจะติด เอ่อ ถ้าเป็นตัว Master Grade อ่ะ มันจะมีตัว beam หรือเป็น Part Effect ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็ตรงนี้เช่นเดียวกันนะครับ มันจะมี beam มาให้ หรือ Part Effect นั่นเองในที่เป็น Master Grade นะ ก็คือมันจะต่างตามนี้ เท่านั้นเองนะครับ แต่เดี๋ยวก็ตอนรีวิวค่อยมาดูอีกทีนะครับ ว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนได้หรือเปล่า หรือว่าต้องเลือกว่าจะต่อแบบไหนนะครับ แต่ถ้าผมเลือกต่อแบบไหน ผมก็คงเลือกต่อแบบตัว Early Type นะฮะ เพราะว่าลูกเล่นมันจะดูเยอะกว่า หรืออาจจะสลับไหล่มาทางนี้แทนนะ สเปค อ่า number model number นะฮะ อาร์ เอ็กซ์ ขีดเจ็ดสิบแปด ขีดศูนย์สอง นะครับ สูงนะครับ รวมหัวแล้วก็คือ สิบแปด เมตรนะครับ อ่ะ คร่าวๆตามนี้ คู่มือค่อนข้างหนานะ จับดู มา part ชิ้นส่วนนะครับ แน่นอนว่าน่าจะทำใหม่นะฮะ น่าจะทำใหม่ทั้งหมด อ่ะ พอมีกากบาทปุ๊บ ผมเริ่มไม่แน่ใจแล้ว ว่าจะเป็นของเก่าปนมาด้วยหรือเปล่า การต่อไม่ยุ่งยากแน่นอนครับ ตามสไตล์ high grade แล้วก็จะเป็นตัวกันดั้มที่เราๆท่านๆนะฮะ คุ้นเคย อืม นี่ไง เขาให้เลือกเลยในการต่อว่าเราจะต่อแบบไหนนะครับ ว่าจะเป็น middle type หรือ early type นะฮะ ก็เลือกเลยนะครับ นี่ ฉะนั้นเราต้องเลือกในการต่อไปเลย แต่ผมคิดว่าถ้าเป็น high grade เราจะมาปรับเปลี่ยนลูกเล่นทีหลัง มันก็น่าจะโอเคนะ ทีนี้ high grade สมัยนี้เนี่ย มันมีกึ่งกึ่งโครงในให้แล้ว <laughs> นี่ นี่คือโครงในของขานะฮะ ที่ดูจากตรงนี้ สวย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  อ่ะ คร่าวๆตามนี้ไม่มีอะไรยุ่งยากซับซ้อน เดี๋ยวเรามาดูแผงเลยดีกว่าครับว่าหน้าตาแผงเนี่ยมันสวยงามแค่ไหนเขามีร่องมีลายอะไรมาให้เราบ้างนะครับผม เรามาเริ่มกันที่แผง A นะครับ ก็จะเป็น multicolor นะฮะ ก็จะเป็นสีขาวซึ่งแบบเป็นขาวแบบขาวสะอาดสะอาดเลยนะฮะ ไม่ได้ปนสีเทาแต่อย่างใดนะฮะ หรือว่าออกครีมครีม อันนี้ขาวจั๊วเลยนะฮะ สีแดงนะครับ แล้วก็สีน้ำเงิน สีเหลืองนะครับ ก็ตรงนี้จะเป็นน่าจะเป็นช่วงอกแล้วก็ช่วงกระโปรงนะครับ สีเหลืองของตัวกระโปรง อันนี้เป็นชิ้นดวงตานะฮะ แล้วก็ใต้เท้านะครับ ก็จะมีทำรายละเอียดมาให้นะครับ พวกนี้เป็นชิ้นเท้าเลยนะฮะ ชิ้นเอวนะครับ ชิ้นหน้าอก ชิ้นด้านหลังนะครับ พวกนี้ก็ไว้ติดตรงชิ้นหน้าอกที่อยู่ด้านหน้านะครับ ชิ้นโล่นะฮะ ชิ้นหัวนะครับ รวมถึงเขานะฮะ แผง A ใช้ได้เลยทีเดียวสวย ต่อมาเป็นแผง บี หนึ่ง นะครับ แล้วก็ตัว บี สอง นะครับ ซึ่งตัว บี สอง มันจะเบิ้ลนะครับ มันจะเป็นชิ้นโครงนะฮะ ตรงนี้ นี่ที่เบิ้ลมา นี่ ของ บี สอง นะครับ ก็ด้านตรงนี้จะเป็นส่วนของบาซูก้านะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นชิ้นของขาแน่นอนนะครับ ก็มีรายละเอียดด้านในมาให้ด้วยนะฮะ เป็นชิ้นของตรงหัวเข่านะครับ แล้วก็เป็นท่อนแกนนะครับ ที่เป็นกึ่งกึ่งโครงในนะครับ สวยนะฮะ ต่อมาเป็นแผง C นะครับ อันนี้เป็นแผงเก่านะครับของปี สองพันสิบแปด นะครับ เป็นชิ้นโครงนะครับ อีกเช่นเดียวกันก็จะมีในส่วนของ part มือนะฮะ part ขานะครับ แล้วก็จอยต่างๆนะครับ ที่จะเป็นในส่วนของข้อต่อแขน ข้อต่อขานะครับผม แผง ดี หนึ่ง นะฮะ แล้วก็แผง ดี สอง นะครับ ซึ่ง ดี สอง จะเบิ้ลตรงนี้มา นี่ ก็จะเป็นชุดเกราะนะครับ เป็นเกราะแขน แล้วก็เกราะขารวมถึงกระบอกของบาซูก้านะครับ ติดมาด้วยพวกนี้บาซูก้านะฮะ รายละเอียดเรามาดูกันใกล้ๆนะครับ ก็จะมีตัวล่องลายนะครับ ไว้ให้เราตัดเส้นได้นะฮะ พวกนี้เป็นชิ้นไหล่ สวยนะ ปกติไหล่ของ RX-78 มันจะดูเรียบๆนะ แต่อันนี้เขามีร่องลายมาให้ แผง E นะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ backpack นะครับ part อาวุธปืนนะฮะ นี่ อันนี้เป็นแผงใหม่นะ แผงใหม่ เขาออกแบบมาเป็น high grade นะครับ แผง H นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปืนที่ติดบ่านะฮะ เออไม่เชิงติดบ่าสิ มันติด backpack นะครับ แล้วก็ มาทางบ่ามันก็ ใช่แหละนะ แต่อันนี้เป็นแผงเก่านะ อันนี้เป็นแผง พี ซี นะฮะ พี ซี ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับผม แล้วก็ขาดไม่ได้แน่นอนต้องมี Beam Saber นะครับ แล้วก็ตัวสติกเกอร์ใสนะครับ สุดท้ายจะเป็นสติกเกอร์ฟอยล์นะฮะ ซึ่งเอกลักษณ์ตามที่บอกก็คือสติกเกอร์ใสสำหรับที่เป็น The Origin เนี่ย จะมาเยอะมากนะครับ เรียกว่าคุ้มค่ากันเลยทีเดียว ก็สำหรับแผงทั้งหมดนะครับ ก็รวมพวก Beam Saber แล้วก็ พี ซี แล้วก็สิบแผงพอดีนะฮะ ซึ่งจะเป็น แผงเก่าเนี่ยอยู่สองแผงนะครับ แต่ตรงนี้ที่เป็น Beam Saber กับ พี ซี รวมกัน อ่ะ ชื่อว่าเป็นแผงเก่าก็เป็นสี่ เป็นตัวเนี่ยจะเป็นหกแผง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกแผงนะครับ ซึ่ง part อาวุธนี่ก็จะเป็นทำมาใหม่เป็นของ เอ่อ high grade หนึ่งต่อหนึ่งร้อยสี่สิบสี่นะที่เขาทำมา แล้วก็ตัวนี้เนี่ย ดีไซน์นะครับ สวยมาก จุดขยับเนี่ยเดี๋ยวมาดูกันอีกที ส่วนของสติกเกอร์นะครับ แน่นอนเดี๋ยวเรามีติดตามตัวอย่างนี้สวยๆ งามๆนะครับ แล้วก็บางคนอาจจะถามว่าทำไมมันถือโล่กลับหัว จริงๆมันก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษก็แค่ถือโล่กลับหัวนะสำหรับผมนะ อ่ะ นี่ก็คือ ของทั้งหมดที่อยู่ในกล่องนี้นะฮะ RX เจ็ดสิบแปดขีดศูนย์สอง กันดั้มนะครับผม ก็จากในซีรีส์ The Origin นะครับ ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย บาทนะครับ ดีไซน์ สวยงามนะครับ เดี๋ยวรีบต่อแน่นอนตัวนี้ชอบมากนะครับ ก็ตัวนี้ได้รับมาจากทางร้าน Gunpla Village นะฮะ ถ้าเพื่อนๆชอบหรือสนใจมีลิงก์สั่งซื้ออยู่ที่ใต้ล่างคลิปนี้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผิดพลาดประการใดนะ ต้องขออภัยไว้ด้วยจริงๆสำหรับคนที่เพิ่งเข้ามาดูใหม่ และยังไม่เคยกดติดตาม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ดูในกันเกือบทุกๆวันเลยสำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม